ข้าวแช่ป่ะครับ
ใช่ข้าวแช่ข้าวแช่
ชุดละ20เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาชุดหนึ่งครับ
จ้า
มีอะไรบ้างอ่ะนี่อะไร
สามอย่างอันนี้กะปิทอดชิมไหมชิมไหม
กะปิทอด
ชิมลองชิม
เดี๋ยวไม่มีมือครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เชโป๊ะ
แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นปลา
ปลา แล้วนี่ข้าวใช่ไหม
อันนี้ข้าวอันนี้น้ำ
ฮะโอ้มะลิสวยเลย
อันนี้
ถ้าหนูเอากลับบ้านมันจะเสียไหมอ่ะ
ไม่เสีย
เอาชุดหนึ่งครับ ไหนกะปิชิมเมื่อกี้บอกให้ชิม
ชิมเลยชิมเลย
ขอชิมหน่อยครับอันหนึ่งอัน
เลยชิมเลยเหมือนเมี่ยงคำแหละ
อร่อย
คล้ายๆเมี่ยงคำอ่ะ
ข้าวนี้ต้องไปขัดมาก่อนป่ะ
ใช่ แล้วก็ต้องผัดก่อน
ครับชุดหนึ่ง20 บาทเนาะ
จ้า20 บาท
นะครับ
อ๋อนี่เขาให้นั่งกินตรงนี้
นี่ครับข้าวแช่ที่ซื้อมานะครับ20 บาทเท่านั้นจากแถวตลาดทรัพย์สินนะครับตลาดริมน้ำตอนเช้านะครับมีของกินขายเยอะนะครับพวกขนมอะไรนี่มีเยอะจริงๆถ้าเกิดใครอยากทานขนมเมืองเพชรแบบที่คนเมืองเพชรทานกันจริงๆนะครับ ไม่ใช่ไปวิ่งบายพาสแล้วก็ พวกร้านขนมต่างๆนะครับ ก็ต้องมาตอนเช้านะครับนี่ข้าวแช่ก็ต้องไปขัดมาก่อน แค่นี้ชุดละ20 บาทนะครับหาซื้อได้ทั่วไป
ข้าวเปล่า
ที่รถมีข้าวเปล่าหนึ่งจาน
นะฮะ
แล้วก็ข้าวราดอีกสาม
อันนี้ข้าวปลาทู
แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวใส่น้ำข้าวแช่
ข้าวราดอีกห้า
นี่ครับน้ำข้าวแช่นะครับเดี๋ยวจะมาลองเทสดูว่า ข้าวแช่นะครับเป็นยังไงบ้าง
ตักใส่ถ้วย3ถ้วย60ข้าวราด
อ่างนะครับ จริงๆน่าจะกินแยกกันนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยมีที่ไม่มีเวลานะครับก็เอา อย่างนี้ก่อนนะครับ
สองจานนั่น100
แต่พอเขาดูสวย
มาชิมน้ำก่อนนะครับ
ข้าวเฉยๆอะ
ข้าวนี้ต้องเอาไปขัดด้วยมือนะครับให้ดูเรียว
ข้าวเปล่าๆ ขัดด้วยมือแปลว่าอะไร
หอมเทียนนะก็คือเอามือขัด
อ๋อ แต่ว่ามันต้องหุงให้สุกก่อนหุงสุกอะแล้วไปใส่น้ำ
อันนี้กะปิครับชิมกะปิ
สุกแล้วถึงทอด เอาก็เลยเอายางข้าวมันออก
จริงๆต้องกินแยกกันนะครับแต่ว่าผมไม่มีที่วางเนี่ยอยู่ในร้านข้าวแกงนะครับซื้อมา20 บาทก็เลยกินรวมกัน กะปิเข้ากันดีไหมครับ
ข้าวเป็นเม็ดชอบไหม แต่ข้าวมันจะไม่มียาง ดูสวยดิ อืม
ครับ ผมว่า ข้าวแช่เนี่ย ได้รับวัฒนธรรมมาจากทางมอญเพราะว่าผมเคยไปที่ทางมอญเนี่ยเขาจะมีข้าวปีใหม่ แล้วก็มีกินเครื่องอะไรเนี่ยคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะทำ ช่วงปีใหม่สงกรานต์นะครับ แล้วก็ทางที่เพชรบุรีนี่เขามีคนทางมอญนะครับผมเข้าใจว่าข้าวแช่เนี่ย น่าจะเกิดมาจากทางมอญ วันนี้พี่ตู่ยังไงก็สันนิษฐานไว้ใครที่ ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็รบกวนช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ป่นกันน้ำชักไม่ใส่แล้วนะครับ แต่ก็อร่อยครับเนี่ยชุดละ20 บาทนะครับ มาที่นี่ก็ลองหาโอกาสทานดูครับ ถ้าไปทานกรุงเทพตามภัตตาคารตามร้านต่างๆนี่ก็เป็นร้อยนะครับชุดเป็นร้อยที่เขาขายกัน
โอ้โห เฮ้ยพี่กูจะสวยแล้วเว้ย
นี่ครับ
เจอยางไม้จิ้มฟันอ่ะ มีไหม
กลับพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
FWLTHAI เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ
กล่องเดียวเหรอ
กล่องเดียว
ไม่เอาหายไปไหน
กล่องเดียว
พอ